ช่วงนี้จะเป็นช่วง เร่งงานขนย้ายหมอนนะครับ เพราะว่าจะมีการวางทางรถไฟเพิ่มนะครับ ตอนนี้งานบดอัด แต่ละจุดนะครับ ในย่านไม่ว่าจะเป็นชุมทางหนองปลาดุกหรือว่าย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ เราจะเห็นว่างานบดอัด เพื่อเตรียมการวางหมอนเนี่ย เสร็จสมบูรณ์นะครับ ทั้งสองแห่ง นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยขน หมอนคอนกรีตนะครับ ไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อทำการ เรียงหมอนนะครับ เพื่อจะได้วางรางต่อไปนะครับ เราจะเห็นว่าย่านนี้ของหนองปลาดุกนะครับ ก็มีการวางทางมา เยอะไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลังประแจหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ เราจะเห็นว่า มีการวางทางตัดเข้ามานะครับ เพื่อจะมาเชื่อมต่อนะครับ บริเวณ จุดตัดทางด้านเหนือของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า ตอนนี้ทางรถไฟนะครับ ถูกเอามาเรียงเอาไว้นะครับ พร้อมกับหมอนคอนกรีตนะครับ เพื่อ ทำการ รองหินนะครับ แล้วก็ทำการวาง เหมือนตัวสะพานก็เช่นกันนะครับ ตัวสะพาน ยกระดับนะครับ ตอนนี้ก็มีการเร่งนะครับ ทำการตกนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็เร่งงานกันน่าดูนะครับ แต่ละจุดนะครับ นี่ก็เป็นจุดบริเวณใต้สะพานเกือกม้านะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ที่มีการ เตรียมหมอนนะครับ เพื่อทำการ วางทางรถไฟเพิ่มนะครับ ในทางหลีกนะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกเนี่ยจะมีทางหลีก จำนวนมากนะครับ มีเยอะมากนะครับ ถ้าเป็น ย่าน บ้านโป่งนะครับ ก็จะมีประแจแค่ สิบตัวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นย่านหนองปลาดุกมี ยี่สิบ กว่าตัวนะครับ เฉพาะประแจหลีกเข้า เข้าทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ มีหลายทางมากๆนะครับ นะครับ ก็เป็นงาน ช่วงนี้แอดไปทางไหนก็จะเห็นแต่งาน ลำเลียงหมอนหรือว่าขนย้ายหมอนคอนกรีตกันนะครับ เพราะว่า ก็ เต็มที่แล้วนะครับ หลายๆจุดหลายๆสถานีก็เสร็จสมบูรณ์กันเกือบเยอะแล้วนะครับ นี่ก็เป็นย่านของ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ที่เร่งวางทาง ถ้าหนองปลาดุกเสร็จบ้านโป่งเสร็จนะครับ ทีนี้รถไฟก็จะ วิ่งกันแบบสบายแล้วนะครับ ถึงจะไม่เปิดเป็นทางการก็สามารถที่ จะเปิดได้เป็นบางช่วงบางช่วงนะที่เสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าสายใต้บางช่วงเนี่ยมีการเปิด ใช้ทางใหม่บ้างแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นงาน ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆนะครับ ที่ชอบดูการทำงานของโครงการรถไฟทางคู่ก็สามารถติดตาม สามารถติดตามได้นะครับที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากว่าถ้าชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ